สวนเราเนี่ยเวลาแล้งมันแล้งจัดเวลาช่วงหนึ่งจะมีน้ำท่วมในบริเวณพื้นตรงนี้นะครับ
โอ
วิธีนี้ก็เป็นหนึ่งในการอยู่รอดของต้นไม้ของที่นี่ในภาวะที่น้ำท่วมหรือแล้งจัดๆนะครับ
้ ครับ
เรียกว่ารากอากาศนะคุณ
รากอากาศ
ครับ รากอากาศนี่ช่วยได้มากในเรื่องของการดึงพวกอากาศที่รากในดินเนี่ยดึงอากาศไม่ได้ในช่วงน้ำท่วมนะครับทำให้ต้นไม้ที่ถูกน้ำท่วมขังอยู่นั้นไม่โทรมนะครับ ตรงนี้คือเราก็นำเอารากมาเสียบไว้อย่างนี้ครับ
อ๋อ ก็หมายความว่าเราเอาต้นมะม่วงต้นตอเล็กๆเนี่ยนะครับที่มีรากอยู่แล้วเอามาเสียบเข้ากับต้นต้นใหญ่ตัวนี้
ครับครับ
ก็เหมือนกับการการทาบกิ่งโดยปกติ
กิ่งปกติครับครับ
อ๋อ
ผมว่าที่ไหนก็ทำได้นะครับ สามารถที่จะทำได้เกือบทุกที่ อย่างนี้เองนะครับ ที่เป็นรากที่เราจะนำไปทาบต่อนะครับ ตัดแค่นี้เองนะครับ
เราดูรากยังไงครับยาวสั้นแค่ไหนแก่อ่อน
นะครับ อ๋อพวกนี้ อ่าไม่ไม่จำเป็นต้องยาวมากนะครับ แล้วก็รากยังไงก็ได้ เพราะว่าพวกนี้มันจะมีตาของมันนะครับคุณ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเป็นตามันนะครับคุณจะเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเป็นตามันนะครับ
ไหนฮะไหนฮะ อ๋อนี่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 
พอสังอ่า พอหลังจากที่มันแตกครับเนี่ยครับตารากนั่นแหละครับนี่ก็ใช่นะครับพอแตกมันจะเป็นอย่างนี้คุณ
ตรงนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะจะเป็นตารากที่อ่า มันจะขยายตัวใหญ่ขึ้น ตัวนี้เป็นรากฝอยคุณ มันก็จะทำให้
อื ม
โครงสร้างในการที่จะดึงหาอาหารนี้ได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ยากหรอกครับ ก็เหมือนกับทาบกิ่งทุกอย่างนะครับ เปิดเปลือกก็เหมือนกับกิ่งทุกอย่างนะครับ
ครับ
แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ โครงสร้างนี้ควรจะเป็นแบบปากฉลามคือ ข้างข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวนะครับ ถ้าถ้าเสียบรากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การติดนี่ได้ดีกว่าที่เราจะเปิดเปลือกนะครับ
ครับ
สังเกตดูนะครับว่าเราเฉือนเข้าไปนะครับ นะครับ
อ๋อ
ครับ คือขนาดรากหนึ่งส่วนเนี่ยมันสามารถที่จะมาทาบกับกิ่งถ้าเราจะไปปลูกเนี่ยได้ถึงสิบสองส่วนครับ
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ครับผมพอเสร็จแล้วอันนี้คือปากฉลามนะครับ
อ่ะลองดู
เราก็เสียบเข้าไปนะครับ นี่นะครับ
ปึ๊บ
อ่าเนี่ยครับ
ครับ อ่า
แค่นี้เองนะครับ
สมมติว่าผมเอาดินมาแล้ว
ครับครับพอเสียบนะครับก็พันนะครับ
อ่า
ครับ พันนะครับ พันเข้ากับกิ่งนะครับ ครับ การพันก็ ถ้าจะจากบนจากล่างขึ้นบนก็ได้ หรือว่าจากบนลงล่างก็ได้ แต่ที่สุดนะครับ ก็ควรจะจากจากล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ
ครับ หลักการของการพันพลาสติกคืออะไร
ครับ คือไม่ให้น้ำเข้าแล้วก็ให้การยึดเกาะแน่นให้สนิท แล้วก็ไม่แรงจนเกินไปจนกระทั่งที่เราเฉือนแผลที่เราเฉือนไว้มันช้ำนะครับ
ครับ
ควรจะรีบทำหรือว่า ทำอย่าให้การช้ำเนี่ยเกิดขึ้น อย่าให้มีการช้ำเกิดขึ้น
อืม ครับ
แค่นี้เองครับเทคนิคในการทำเพื่อที่จะทาบกิ่งให้ได้ได้เปอร์เซ็นต์แล้วก็สมบูรณ์ก็คือมีแค่นี้นะครับ
ครับ
พอเสร็จแล้วก็หุ้มด้วยความชื้นนะครับ
อ๋อแล้วเราดูยังไงความชื้นเนี่ยเป็นอะไรบ้าง
ความชื้นนี่นะครับก็จะมีนะครับ หลักๆที่นี่มันจะเป็นปุ๋ยมะพร้าวนะครับ แบบสำเร็จรูปนะครับ
ครับ
การการคุมความชื้นก็อยู่ในระยะที่เหมาะสมก็คือจะใช้กำเอานะครับเราจะกำนะคุณ
อ๋อน้ำพอหยด
เนี่ยเราจะกำน้ำพอหยดให้สุดมือแค่นี้เองครับ
อ๋อ ไม่ต้องชื้นมากขนาดโจกเลยนี่ไม่ได้
พอหยด ไม่ต้อง ไม่หรอกครับคุณ ถ้าโจกนะครับ มันจะทำให้ อ่าเวลารากที่เราห่อไว้นานๆเนี่ยเน่านะคุณ
อ๋อ
จริงๆแค่นี้พอเหมาะเลยครับ
ครับ
ครับแล้วถุงนี่ถ้าหน้าฝนต้องเจาะด้วยนะครับไม่ให้น้ำนี่มาขังอยู่ในถุงมากเกินไปนะครับ
ครับ
พอเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็นำเอานะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กรีดสักนิดนึงเพราะว่าถุงนี้มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็กรีดเพื่อที่จะ เปิดให้เราทำงานสะดวกนะครับ
อืม
แค่นี้เองนะครับใส่เข้าไปนะครับ
ไม่ต้องเป็นทำเป็นตุ่มใส่ถุงอย่างดีนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้อง ไม่ต้องหรอกครับเอาง่ายๆนะครับ แค่นี้เองครับ
โอ้ทำดูง่ายจัง
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นการทาบด้วยราก
ครับผม